บาร์ซ่าเหลือก้าวสุดท้ายตกลงเซบีย่าในการคว้าตัวกุนเด้นะ สื่อเลี่ยนพาเหรดรายงานข่าวจูเวนตุสเตรียมจะปิดจ็อบซิลฟิมิโนจากทาง Liverpool ช่วงที่ดีที่สุดแฟนหงส์วัย เก้าสิบสาม ปี พบคิงเทนนี่ชมก่อนจะลาโลกในครั้งนี้ ตัวทำเกมเลยนะลินเดอร์ชูเอเรียสเล่นเหมือนอิเนสตาเลย
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันที่ทางบาร์เซโลนาขยับเข้าใกล้การคว้าตัวชูกุนเด้กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสของเซบีย่าเจมจีแล้ว โดยทางฟาบิซิโอ โรมาโน่นักข่าวชาวอิตาเลียนรายงานข่าวแต่ว่าบาร์เซโลนาขยับเข้าใกล้ก้าวสุดท้ายในการจะคว้าตัวชูกุนเด้จากทางเซบีย่ามาแล้วโดยการเจรจาระหว่างสองทีมดำเนินการไปได้ด้วยดีและก็ตกลงได้มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วโดยโรมาโน่ระบุได้ว่าบาร์เซโลนาเองก็ตกลงสัญญาส่วนตัวกับทางกุนเด้ได้เป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่ทั้งช่วงสัปดาห์ที่แล้วหากบรรลุข้อตกลงเรื่องค่าตัวกับทางเซบีย่าครบถ้วนกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสก็จะเดินทางมาตรวจร่างกายกับทางบาร์เซโลนาทันที โดยก่อนหน้านี้ทาง chelsea ให้ความสนใจกุนเด้มานานแล้วและในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ถูกทางเซบีย่าปฏิเสธข้อเสนอที่ ห้าสิบห้า ล้านยูโรแต่หลังจากนั้นตอบรับข้อเสนอประมาณ หกสิบห้า ล้านยูโรอย่างไรก็ตามพอมีความสนใจมาจากทางบาร์เซโลนาทำให้ทางกุนเด้นั้นอยากจะย้ายไปเล่นที่คัมป์นูมากกว่าแม้ว่าข้อเสนอที่ได้รับกับทางเซบีย่าได้รับนั้นน้อยกว่าที่ chelsea ให้ก็ตามทีในครั้งนี้ สื่อหลายสำนักนะฮะในอิตาลีรายงานข่าวไปที่ทางเดียวกันนะว่าจูเวนตุสใกล้ที่จะได้ปิดดีลคว้าตัวโรเบโต ฟิมิโนดาวเตะสังกัดสโมสรฟุตบอล Liverpool แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้เต็มที่แล้วโดยกองหน้าทีมชาติบราซิลไม่ได้รับการการันตีตำแหน่งตัวจริงในทีมของชิคเก้นคอฟนับตั้งแต่หงแดงคว้าตัวจิโก้โชตาจากทางวูฟแฮมตันวันเดอร์มาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ โดยหลุยส์ดิอาซเมื่อตลาดหน้าหนาวปี สองพันยี่สิบสอง และก็ล่าสุดโอกาสของฟิมิโนมีทิศทางว่าจะถูกจำกัดลงไปอีกหลังการมาถึงของดาวินนูเยสในตลาดรอบนี้ โดยในฤดูกาลที่ผ่านมานับเป็นซีซั่นที่เจ้าตัวนั้นถูกส่งลงสนามน้อยที่สุดนะฮะเมื่อพิจารณาจากตัวเลขตลอดเจ็ดฤดูกาลของเขาในถิ่นแอนฟิลด์กับจำนวน สามสิบห้า นัดเมื่อรวมทุกรายการ สิบเอ็ด ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ สั่งคางคาริเอเร่เดโรสปอร์ตได้เปิดเผยได้ว่าทัพเบียงโคเดรี่นั้นได้หารือถึงความเป็นไปได้ในดีลดังกล่าวกับทางหงส์แดง Liverpool ภายใต้การยื่นข้อเสนอมูลค่าประมาณราว สิบเก้า ล้านปอนด์ให้พวกเขาได้พิจารณาเป็นที่เรียบร้อยโดยมีความคืบหน้าไปมากเลยนะ ขณะที่ทางกันโชแมคคาโตสื่ออีกสำนักงานชี้ได้ว่าโรกอนบริษัทเอเจนซี่ตัวแทนของฟิมิโนเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการหารือดังกล่าวขึ้นนะฮะเมื่อพวกเขาต้องการจะหาสังกัดหน้าใหม่กับดาวยิงทีมชาติบราซิลรายนี้ อีริก แฟงลิงตัน แฟนพันธุ์แท้ Liverpool วัย เก้าสิบสาม ปี ได้พบกับทางเซอร์ไพรส์ที่ดีที่สุดในชีวิต เมื่อทางเซอร์เคนนี่ ดักกริช ตำนานกัปตันทีมผู้จัดการทีมหงส์แดง Liverpool แวะมาทักทายและก็พูดคุยอย่างเป็นกันเองที่สถานดูแลผู้สูงวัย ก่อนที่จะจากไปอย่างสงบเมื่อช่วงปลายเดือนที่ผ่านมา โดยคุณทวดแฟริงตันซึ่งเติบโตขึ้นที่เมืองอยู่ใกล้ๆกับทางเมลวูด อดีตสนามซ้อมเลื่องชื่อของเดอะเรดตามเชียร์ Liverpool เนี่ยมาตั้งแต่จำความได้นะฮะ จนตอนนี้เหลืออีกไม่กี่ปีก็จะอายุครบศตวรรษแล้ว และก็ได้เห็นความสำเร็จและความล้มเหลวของทีมรักมาจนครบถ้วนแล้ว ซึ่งแฟริงตันอาศัยอยู่ที่สถานดูแลผู้สูงวัยในนอตติงเอชได้พบกับเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจ เมื่อดักกริชแวะมาเซอร์ไพรส์เขาถึงที่พัก นอกจากนี้คิงแคนนี่ยังได้ให้สัมภาษณ์กับรายการ The Anfield Wrap กรณีที่บริษัทรวมกันบริจาค iPad จำนวนกว่า ห้าสิบ เครื่อง ให้กับบ้านพักคนชรา เพื่อช่วยให้พวกเขาได้พูดคุยกันแบบเห็นหน้าเห็นตากับครอบครัว ในช่วงที่เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยหนึ่งใน iPad ที่บริจาคได้มอบให้กับทางคุณทวด สาวก The Kop ซึ่งท่านเอาไว้ใช้เพื่อดูเกมของ Liverpool จากห้องพักในเอชคอร์ดเพราะด้วยสุขภาพจึงเป็นเรื่องยากเลยนะ ที่จะเดินทางไปชมเกมที่แอนฟิลด์โดยช่วงเวลานั้นดักกริชได้พูดคุยกับทางฟาริงตันเกี่ยวกับความรักที่เขามีให้กับสโมสรแห่งนี้ ก่อนที่จะเซ็นชื่อ เซ็นชื่อที่เสื้อนะฮะ และก็มอบตัวตั๋ว วี ไอ พี เกมลีกแมตช์สุดท้ายของหงแดงปะทะกับทางวูฟเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาให้กับเขา ซึ่งเป็นเกมสุดท้ายที่ได้ชมในแอนฟิลด์ก่อนที่ทางฟาริงตันจะจากไปในวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมา โดยเอมมาลีผู้จัดการสถานดูแลผู้สูงอายุที่เอชคอชได้กล่าวว่าช่วงเวลาที่เซอร์เคนนี่ดักกริชเข้ามาเซอร์ไพรส์อีริกจากการเชิญเข้ามาที่สถานดูแลของเราเป็นสิ่งที่ฉันจะจดจำตลอดไปอีริกกับทางเซอร์เคนนี่พูดคุยกันอย่างมีความสุขและอีริกนั้นได้รับเสื้อสโมสรพร้อมลายเซ็นและข้อความส่วนตัวจากทางไอดอลของเขามันเป็นวันที่พิเศษเป็นอย่างมากเลยนะและเซอร์เคนนี่คนนี้ก็เป็นสุภาพบุรุษเป็นอย่างมากเขาได้นำความสุขมามอบให้กับผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่และพนักงานในสถานดูแลผู้สูงอายุแห่งนี้อีริกเป็นสมาชิกที่น่ารักเป็นอย่างมากในชุมชนของเราและเราทุกคนที่เอชคอร์ดจะคิดถึงเขาตลอดไปลีได้กล่าวโดยคุณทวดฟาริงตันได้จากไปอย่างสงบในวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง เป๊ปลินเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมหงแดง Liverpool มองความสามารถของฮาวิเอเรียชกองกลางดาวรุ่งว่ามีความละม้ายคล้ายคลึงกับทางอันเดรสอิเนสตาตำนานมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนของบาร์เซโลนาโดยลินเดอร์เป็นหนึ่งในคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเจเกนคอฟกับทาง Liverpool โดยเฉพาะแนวทางการนำเอาความดาวเป็นดาวรุ่งนะฮะฝีเท้าดีป้อนเข้าสู่ทีมชุดใหญ่โดยหนึ่งในนั้นก็คือเอเรียชที่ดึงมาจากฟูลแลมเมื่อปี สองพันสิบเก้า กันอีกด้วยไม่มีคำว่าเหมือนในวงการฟุตบอลจริงๆหรอกนะแต่ฮาวิเอเรียชมีองค์ประกอบบางอย่างที่เหมือนกับทางอันเดรสอิเนสตาและเขาก็มีความคิดเหมือนกับมิดฟิลด์จอมสร้างสรรค์เกมลินเดอร์ได้เผยผ่าน Intensity Inside Liverpool เอฟ ซี หนังสือเล่มใหม่ของเขาในครั้งนี้ เฟอร์จิล ฟันไดค์กองหลังจอมแกร่งของแดน Liverpool ได้พูดถึงการสนับสนุนกันและกันอย่างเต็มที่ของกลุ่มเซนเตอร์ฮาล์ฟคือกุญแจสำคัญแห่งความสำเร็จของทีมดังแห่งแอนฟิลด์ Liverpool นั้นมีเซนเตอร์ฮาล์ฟในทีมหลายคน ซึ่งฟันไดค์มองว่าทุกคนมีความสำคัญและก็มีส่วนสำคัญในการนำทีมประสบความสำเร็จด้วยการคว้าดับเบิลแชมป์ในฤดูกาลที่ผ่านมามันค่อนข้างจะพิเศษที่มีเด็กๆเหล่านี้รอบตัวนะ และเช่นเดียวกันกับการจับคู่พาร์ทเนอร์กันที่เต็มเต็มเปี่ยมด้วยคุณภาพ ฟันไดได้กล่าวกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการในระหว่างแคมป์ฝึกซ้อมในออสเตรีย ถึงกลุ่มเซนเตอร์ฮาล์ฟที่มีเขาโชโกเมส โชเอลมาติฟ และก็อิบราฮิมาโกนาเต้ โดยแต่ละคนของพวกเรานั้นมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไป แต่เราก็เติมเต็มกันและกันเป็นอย่างดีความสัมพันธ์ที่เราทุกคนมีร่วมกันเป็นเรื่องใหญ่มากเช่นเดียวกัน เราสนุกสนานกับการทำงานหนัก และเราทุกคนต้องเป็นเป้าหมายเดียวกัน และนั่นคือชัยชนะในเกมนี้ ไม่ว่าใครจะลงเล่น เราคอยสนับสนุนกันและกันในทุกๆเกมในการแข่งขัน นั่นคือกุญแจแห่งความสำเร็จ ซึ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรานั้นจะรักษามันไว้ต่อไปแบบนี้อีกต่อไปในอนาคต เฟอร์จิล ฟันไดค์กองหลังจอมแกร่งของทางหงแดง Liverpool ดีใจที่โจโกเมสต่อสัญญายาวกับทาง Liverpool ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา พร้อมระบุว่ากองหลังเพื่อนร่วมทีมรายนี้เป็นหนึ่งในเซนเตอร์ฮาล์ฟที่ดีที่สุดในอังกฤษเลยทีเดียว โดยฟันไดค์กับโกเมสได้ผ่านช่วงเวลายากลำบากมาจากทางอาการบาดเจ็บหนัก ซึ่งทั้งคู่นั้นใช้เวลาในการฟื้นฟูร่างกายพร้อมกัน ทำให้สองคนนั้นกลายเป็นเพื่อนสนิทกัน พวกเราได้คุยกันก่อนที่เขาจะตกลงต่อสัญญากันใหม่และผมก็มีความสุขเป็นอย่างมากที่เขาอยู่กับสโมสรต่อไป ได้อยู่ร่วมกับทีมของผมต่อไปด้วย ผมยังมีความสุขกับสโมสรด้วยที่เขาตอบตกลงเซ็นสัญญา เขาเป็นในความคิดเห็นของผมเลยนะ หนึ่งในเซนเตอร์ฮาล์ฟที่ดีที่สุดในอังกฤษเลย ถ้าไม่ต้องระดับนั้นเลยนะ พวกเราทั้งคู่เคยโชคร้ายกับอาการบาดเจ็บ ชัดเจนว่าช่วงเวลาดีๆของเขาจะกลับมาอีกครั้ง และหวังว่าในฤดูกาลใหม่เนี่ยเขาสามารถแสดงสิ่งนั้นให้พวกเราได้เห็นอย่างแน่นอน และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ